ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ อันนี้เห็นรถจักรยานคันนี้นะครับ ก็เป็นจักรยานคันเล็กนะครับ อ่าน่ารักน่ารักเลยทีเดียวนะครับครับจักรยานนะครับคันนี้นะครับครับ นี่นะครับก็เห็นอย่างนี้ว่าจริงๆแล้ว อ่าเป็น รถจักรยานนะครับส่งกาแฟนะครับ แหมอันนี้ ความคิดสร้างสรรค์นะครับประดิษฐ์ประดอยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจักรยานนี้คือ อ่าเป็นรถจักรยานธรรมดานะครับแต่ว่า เอ่อ แต่งนะครับเอ่อน่ารักเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ว่า เอ่อประโยชน์เนี่ยก็คือ อันเนี้ยรถจักรยานเนี่ยเอ่อทำเป็นไม้นะครับอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ทำเป็นไม้แล้วก็ เอาใช้ปั่นนะฮะ ส่งกาแฟนะครับบริเวณรอบๆนะครับผมครับ อ๋ออันนี้นี่ประดิษฐ์ประลอยเลยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เจ้าของมาแล้วนะครับอ่า ครับแอบเอากาแฟเอากาแฟวางแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ได้หกแก้ว นะครับส่งใกล้ๆนะครับ แอบอันนี้วันหนึ่งก็ใช้ได้หลายรอบนะครับผมครับ โอ้เข้าท่าเลยนะครับผม ครับครับนี่ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ